สวัสดีค่ะทุกคน jit Finland ค่ะ แล้ววันนี้ ไปเมื่อกี้เพื่อนไปบ้าน ซัมเมอร์ค่ะ บ้านซัมเมอร์ของเพื่อนนะ ข้างล่างนี่จะเป็นแม่น้ำนะคะ เป็นทะเลสาบ มองเห็นวิวกว้างมากเลย ค่ะ วิวสวยค่ะ ดูวิวค่ะทุกคน สวยมาก เป็นทะเลสาบนะคะ เป็นทะเลสาบ ก็จะมี บ้านซัมเมอร์ ของฝรั่งเขาอะค่ะ อยู่เต็ม ริมแม่น้ำ ริมทะเลสาบ สวัสดีค่ะ อยู่บ้านเพื่อนค่ะ บ้านซัมเมอร์ของเพื่อน ตอนนี้นั่งอยู่ท่าน้ำ ดูวิวนะคะ สวยไหม บลูเบอร์รี่ค่ะทุกคนดู กำลังออกลูก บลูเบอร์รี่ กำลัง มีลูกออกมา ก็ไม่ได้เรียกว่าลูกนะคะตอนนี้น่าจะเป็นดอกหรือ อะไรสักอย่าง เนี่ย ดอก พอดอกหล่นแล้วน่าจะเป็น ก็น่าจะเป็นลูกแล้วค่ะตอนนี้ แดง อันนี้จะเป็นซาวน่าค่ะซาวน่าของเพื่อนค่ะ ที่กำลังนั่งกันอยู่สองคน แม่ครัวเจ้าของบ้านเจ้าของที่ค่ะนุ่น เตรียมปิ้งย่างค่ะวันนี้ มันร่วงรีบรีบ ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกร้อนๆไหมคะ ได้แล้วมากิน
Miten voi olla, että sekin saatiin kiinni, eikö se joku nähty jotain katua, että
หมอนไทยค่ะ หมอนไทย น่ารักตุมุติมิ หาลูกแพร กำลังออกดอก ลูกแพรค่ะ บ้านเราเรียกว่าลูกแพร จ้ะ ต้นแอปเปิ้ลกำลังผลิใบ กำลังมีใบ อ่อนๆ ต้นแอปเปิ้ล ตรงนี้ แอปเปิ้ลใหญ่ ต้นเชอร์รี่นะคะ นี้ต้นเชอร์รี่ กำลังออกดอกสวยมากเลยค่ะ ดอกเต็มต้นเลย เชอร์รี่
คือมันสวยมากอะ
อันนี้ภาษาฟินแลนด์เรียกว่าต้นตั้มหมี่ค่ะตั้มหมี่ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร ต้นเขาจะแบบ ให้ดูลำต้นนะคะ เขาจะเกี่ยวกันดู เกี่ยวกัน ขึ้นมาบนนี้เลย มองเห็นค่ะ จะเกี่ยวกันดู ตั้มหมี่ ต้นตั้มหมี่ ต้นก็เป็นอย่างนี้ ตั้มมีตั้มมี